สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซื้อ free spin ในราคา หกร้อย ให้ทุกคนดูนะครับผม หลายคนถามผมประมาณครับเล่นยังไงให้ได้กำไรนะครับผม ผมแนะนำให้ซื้อ free spin เลยนะครับ ตามผมแบบนี้เลยนะครับผม เพราะโอกาสที่โบนัสหรือแจ็คพอตจะแตกมีมากกว่า bet ธรรมดานะครับผม มาดูกันเลยครับว่าผมจะได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่ในทุน หกร้อย บาท สวยครับ ตัวคูณออกมาแล้วจังหวะนี้ สวยครับผม มาต่อเรื่อยๆครับผม อยู่ที่ ห้าสิบสามครับ ห้าสิบสามคูณสามสิบนะครับผม แตกมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ผมได้กำไรแล้วนะครับผม ซื้อมาในราคา หกร้อย บาทนะครับ แตกมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ตอนนี้ผมสามารถถอนได้เลยนะครับ เพราะผมได้กำไรแล้ว ใครสนใจอยากเล่นเหมือนผม สมัครเข้ามาเล่นได้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นอยู่เว็บ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Arena นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครสนใจอยากเล่น สมัครเข้ามาเล่นกับผมได้นะครับผม มาครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับผม ซื้อในเบ็ดราคา หกร้อย บาท มาต่อครับ สวยครับ มาดิครับผม ไม่เข้าเลยว่ะ สวยองุ่น ไม่เข้าอ่ะ ว่าวอีกแล้วผม เนี่ยครับผม ผมซื้อในราคา หกร้อย บาทนะครับ กำไรประมาณนี้ครับผม